Music.
เราจะ hit to rock your body
Rock your body.
and your soul.
Shake it.
เราจะ hit to move your body.
Move your body.
Now you know
Let's go.
we are superstar.
Superstar.
Here we are.
Here we are.
Yeah,
Yeah.
yeah,
Yeah.
yeah.
Yeah. Everybody say stop. Back to reality. อยากจะเสพติดเพลง come and get me แต่ผมโรคจิตเสียงดังผี exorcist ระวังจะ overdose music just like me.
มิดแมนมากระบวนกรวิก
What?
สองคนถึงคิงถึงพิก ถ้าคุณไม่รู้เราจะทำให้คุณรู้ ว่าเราคือคู่หูโซปวยโซซิ
Check it.
รับให้กระเด็นพวกเราจะรับให้กระเด็น ฟังดูไม่ถูกหูแปลว่าคุณทำไมเป็น
Let's go.
รับให้กระเด็นจะซารับให้กระเซ็นถ้า Doubletap กระโดดลงมาจะถูกสั้นกระเซ็นนะ
Hit it. เสียงที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ คือเสียงดนตรีจากปากของมนุษย์กระเดื่อง
สิ่งที่สอง snare
เสียงที่สามอิเล็กทรอนิกส์
ต่อไป scratching
ไม่เอาเอาโบวัดเอาวัดมาเอามาเอาเอาวัดมามาเอามามา คุณ
กำ
ลัง
งงว่าเรามาทำอะไร และกำลังงงว่าเรามาจากไหนไอ้สองตัวนี้มันเป็นลูกเต้าเหล่าใคร และใครกันแน่จ้างมันให้มา
Yo, party people, come and check in. เข้ามาฟัง music from the mouth ที่ใช้ปากกับฟันเอามากระทบกัน Turn up the bass, turn up the light เปิดซิงประสาทหูแล้วฟังทำนองที่เหมือนกับ shotgun Ho ho Shake it, shake it, shake it.
What?
What? Oh. สวัสดีเพื่อนๆทางนี้และทางบ้านนะครับผม I had the time of my life and I never felt this way before and I swear this is true. Woohoo!
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling. Shuffling, shuffling.
ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ อ้าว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 ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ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  Make a change again.
Let's do it. Make a change, Alaga.
Beat bum ba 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 bum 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 beat bum ba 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 bum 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 bum.
หลายคนคงรู้ว่าจังหวะนี้ถ้าคุณไม่ใช่คนไทย มันก็ต้องร้องกัน Four
ตุ้ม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 เฮ้หาสามชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติกว่าใครเฮ้หาสามชาติถูกใจเด่นกันตามสไตล์ใครจะร้ายกว่ากันมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยั้งไม่ต้องอายไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทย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 ไอร้อยบี
โอ้ ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไง
คิดถึงจังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
โอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไง
คิดถึงจังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะสู่รายการดุนดารานะคะกับกุ๊กไก่แล้วก็น้องยีนเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งแน่นอนเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราเปิดตัวด้วยนะคะหมวดแว
และพี่มิตรค่ะ
น เย้โอ้โห สุดย ยอดมากๆสุดยอดมากๆเลยนะคะโอ้โหโชว์เมื่อกี้นี้อยากจะบอกเลยนะคะว่าขอกระดาษทิชชู่เช็ดไมค์ด่วนเลยค่ะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าน้ำลายเริ่มดีเลยโอ๊ยแต่แล้ว
แบบพูดจะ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 พูดเปียกหมดแล้วเนี่ย
ใช่แล้วเราก็เหงื่อเหงื่อพรักๆเลยเพราะว่าเรา dance กันมันมากอยู่เนาะ
เอ อถามนิดนึงค่ะโชว์เมื่อสักครู่นี้แบบซ้อมกันนานไหมคะมาออกวันนี้มาออกรายการของเราด้วย
แน่นกันเลยทีเดียว อ๋อใช่ค่ะ
เมื่อคืน
มันอยู่ในสายเลือดไง
<laughs> อ่า
เออทีมทีมพอพวกเราเล่นเข้าขากันมากๆ
เออ
พอจะไปออกรายการไหนเราแค่
ค่ะ
list ไว้เฉยๆก็พอครับเพราะว่า
อ๋อแค่ลิส
อ๋อ
เพราะว่าแบบเราร่วมงานมาตั้งแต่ปี ศูนย์เก้าแล้วครับ
อ๋อศูนย์
ค่ะ
ใช่
เก้า
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะโอ๊ย
ปีศูนย์เก้าตอนนี้ปี
ครับผม
จะงงทำไมล่ะ
หนึ่งสองอ่ะปีหนึ่ง
สองศูนย์ศูนย์เก้า
อ๋อสองศูนย์เก้า
สอง
สองศูนย์ศูนย์เก้า
สองพันเก้าเบาๆเรียกได้ว่า
ใช่แล้ว
professional กันมากๆเลย
สุดยอดมากเลยนั่นเองนะคะสำหรับหมวดแวนนะคะแล้วก็พี่มิตรค่ะกับโชว์
ค่ะ
Doubletap นะคะนี่เลยคือตอนนี้เนี่ยต้องถามก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะได้ติดตามกันมาบ้าง
ค่ะ ใช่แล้ว
รู้จักหมวดแวนกันมาแล้วหมวดแวนก็มาออกรายการของเราแล้วด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีเพื่อนมาด้วยค่ะเป็นพี่มิตรสวัสดีค่ะพี่มิตรชัยบัญชา
ดูโอหน่อย
สวัสดีครับไม่ใช่ครับ
กะแล้วว่าต้องเล่นกะแล้วอยู่
ก็ดีแล้วครับ
ก็ยังจะเล่นนะเออมาร่วมกันได้ยังไงคะทั้งสองท่าน
เออ นะ อยากรู้เมาหน่อยค่ะ
โอ้
ยังครับ
นั่น
ว่าแล้ว
ไม่ใช่
สิน้องเขาว่าละ
คิดไว้อยู่แล้วอ่ะ
มามามาต่อเลยค่ะพี่มินค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อย่าพึ่งค่ะ
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อย
ตอน ตอนแรกเนี่ยแวนเขาเป็นแชมป์แรปเปอร์คือว่าเป็นแชมป์
อ่ะ อืม
battle เอ็ม ซี แข่งแรปอะครับสี่สมัยซ้อน แล้วก็
โอ้โหเก๊กขึ้นมาเลยทันที
หล่อเลยอ่ะ
คือแบบ โอเคค่ะต่อค่ะ
อย่าถอดแว่น
อ่าแล้วก็ทีนี้ ผมก็เป็นแชมป์อ่า beatbox ปี สองพันเจ็ด ครับ
ค่ะ
แล้วผับแห่งหนึ่งก็จ้างเราไปเล่นด้วยกันจ้างเขาไปแรปจ้างผมไป
อ๋อ
beatbox
อ๋อ
ใช่แล้วก็เลยได้เอ่อเอ่อซ้อมกันบ่อยจนจนเข้าขากันครับ
อืม อ๋อพบรักกัน
อืมก็เลยเจอกันปะทะกันหน่อยพบรักกันนิดนึง
เมื่อ
พบรักกันเมื่อตอนปีสองพันเจ็ดปุ๊บ
แล้วก็เลยจูนได้เลย
สอง
แล้วก็รักกันมาจนถึงทุกวันนี้แต่งเมื่อไหร่คะพี่คะ
สองพันเก้า
เออไม่ดีครับ
อ๋
ไม่ใช่
ก็ดูเหมือนดูรักกันดีเนาะเออ
อ อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วแล้วคือมารวมวงกันเสร็จแล้วนี่ก็แล้วแต่ละคนนี่คือมาเริ่มทำอะไรต่างๆนี้ได้ยังไงเริ่มจากพี่มิตรเลยก็ได้ค่ะ
ใช่
อ๋อ beatbox เริ่มผมเริ่มตอนปีศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์หกครับ
แล้วนึกยังไงถึงอยากจะทำ beatbox ก่อนหน้านี้พี่มิตรทำอะไรอยู่เอ่ย
เอ่อช่วยที่บ้านทำฟาร์มไก่กับบ้านเช่าครับ
โอ้โห มันช่างก้าวเข้ามากๆกับการเล่นบีทบอก
ใช่มันโอเคนะ
ฟาร์มไก่เขาคุยไก่
นางคุยกับใครรู้เรื่องอะเจ้เนาะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มคือตอนนั้นอ่ะทำฟาร์มไก่แล้วก็อะไรนะคะ
แล้วก็ แล้วก็มี
ทำกิจการที่บ้าน
ทำกิจกรรมที่บ้าน
บ้านเช่าครับมีบ้านเช่า
บ้านเช่าอ้าวทำไมมาบีทบอกล่ะ
แล้วเราเราก็ชอบดนตรีอยู่แล้วทีนี้เพื่อนก็เอาแผ่นซีดี
อืม
beatbox ของฝรั่งมาให้ฟังตอนนั้นยังตอนนั้น
ค่ะ
YouTube ยังไม่มีครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ฟังแล้วแบบ เราไม่เห็นภาพอะแต่ว่าทำไมทำไมในในในแผ่นคนมันเทเหลือเกิน
ค่ะ อืม
เราก็เลยแบบเพื่อนก็เลยบอกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือปากคนนะอะไรเงี้ย
โอ้โห
เราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วเมืองไทยก็ยังไม่มีใครทำเราลุยดีกว่า
อ๋อก็เลยจับเลย
บุก จัดเลยดีกว่า
ซ้อมเองเลยสุดๆเลย
ค่ะ
ใช่แกะเอาเองยังไม่มี YouTube ไม่รู้ทำยังไงแต่ก็มั่วๆไว้ตอนแรก
ก็คือซ้อมมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่สองพันหกก็เริ่มทำเริ่มทำไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ฟังปุ๊บชอบปุ๊บซ้อมเลย
อ๋อเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ครับ
อ่ามาที่หมวดแวนของเราบ้าง
มากๆพี่หมวดแวนค่ะ
สมัยป .สี่ ผมชอบพี่เสกโลโซครับ
เอ้ย
คะ
ค่ะ
มีจากเลอโซตอนนั้นก็มีไง
อ่ะจริงจริง
อ่าเป็นเป็น
มีก็ไม่มีแรปอยู่ดีนะคุณ
ก็ยังครับยังครับ
เออ
อ๋อ
ก็ยุคเข้ามาเข้าประมาณช่วงมมสองมสามก็มีพวก
ค่ะ
Limp Bizkit กับ Linkin Park
อ๋อ Limp
อืม
อ่าก็เริ่มมีแรปเริ่มมีดีเจ
Bizkit อะไรอย่างเงี้ย
scratch เข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเตรียมทหารปีหนึ่งวันที่สี่เมษาปีสองพันสี่
เออน้องไม่ได้เอออย่ารู้ขนาดนั้น
เรียกได้ว่าเจาะลึกถึงรายละเอียดมากๆ
เออ พี่หมดแรงเอา
ครับ
เลย
เอาโดยรวมโดยรวม
ก็มาซ้อม beatbox ปี สองพันเก้า ครับก็ถึงตอนนี้แล้วครับ
จ้ะ อ๋อถึงถึงตอนนี้เลยเนาะ
อืม
ถึงตอนนี้เลยไหม
แล้วก็ทำอาชีพตำรวจไปด้วยเลยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วคือตอนนี้พี่ๆเขาเป็นชื่อวง
จ้ะ เป็นชื่อยงว่า
ฮะ
Double Tap
Double Tap
Yes sir
มีท่าด้วยใช่ไหมคะ อย่างนี้คือท่าเหรอ
ฮะ double tap เลย
เนี่ยครับเนี่ยคือท่าครับตัว
Double Tap มันมีความหมายไหม
ตัว D กับตัว B ครับ double
เอออันไหน คือ D อัน
double tap
Double Tap
ไหนคือ B คะ
เออ
เอ่อ
เออยากเลย
ยากเลยครับ อันนี้
นี่ไงนี่ไงขยายความดีดีไม่ต้องไม่ต้องอยากรู้ก็ได้เนาะอ่ะ
เอ อ
double tap กันไป
Double tap ใช่ครับ
Double Tap คราวนี้มาถามถึงแนวเพลงของวงกันหน่อยดีกว่า
จ้ะ
ครับผม
ค่ะเป็นสไตล์ไหนยังไง
โอ้โหวาไรตี้มากครับ
อืม
เยอะมากครับ
เราเน้นที่ electro กับ breakbeat ครับ
อืม
Breakbeat
เบรอะไรนะคะ
breakbeat breakbeat
Break beat Break beat มันต่างกับ
breakbeat
break dance ปะ
ใช่ค่ะมันต่างนะคะ
มันเป็นแนวเดียวกันครับ
โย่
มันต้องเบรกไงขอหน่อย
โอ๊ย
มันไม่ได้อยู่นี่นะ เขาหลบไปแล้ว
ใช่ใช่ปะต่อก็คือมีหลายๆแนว
ครับ
มีหลายๆ
เป็นวาไร
ผม
แนวครับ
ตี้
ครับ
ไอตี้
ใช่ครับ
แต่ส่วนมากก็คือปากหมดตลอดปากทั้งหมดมีร้อง
ที่ที่ออกเป็นซิงเกิลนี่เอ่อมีปากผสมนิดหน่อยครับ แต่ว่าเป็นเป็นเป็น
กับร้อง
music จริง ๆ แล้วครับ
อ๋อเป็น music จริงๆอู้ไฮโซนะนะ
ใช่เข้าห้องอัดเลย
อืม
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนอยากฟังใช่ไหมช่วงหน้าเรามาฟังกันดีกว่า
นะคะ เมื่อกี้นี้มันมากเลยสนุกมากกันเปิดรายการให้กับเรา
แซ่บเต้นกันมันมากค่ะคุณคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีโชว์นะคะ จากวง Doubletap นะคะ หมวดแวนแล้วก็พี่มิตรนั่นเองค่ะติดตามช่วงหน้าดุนดาราค่ะ
จ้ะ สักครู่ค่ะ
ไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะไป